แว่นดำแคนแลนมาแล้วจ้า มาแล้ว แว่นดำแคนแลนมาแล้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แว่นดำ Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการอ่านบทความหรืออ่านข้อความในรูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคในการใช้สมาร์ทโฟนในระบบ Android ของกลุ่มคนตาบอดนั่นเองนะครับ นอกจากที่จะอ่านข้อความในรูปภาพได้แล้วนั้น ยังสามารถที่จะส่งต่อจัดเก็บข้อความนั้นหรือแปลภาษาได้อีกด้วย ว้าว มันสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับเทคนิคการใช้สมาร์ทโฟน ขั้นพื้นฐานไม่พื้นฐานแล้วเนาะนะครับ ก่อนที่จะไปใช้ก่อนที่จะไปเรียนรู้เทคนิคการใช้งานนะครับ รูปแบบการอ่านข้อความจากรูปภาพนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้ว ไปกันเลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการนำเอาไฟล์รูปภาพนะครับมาสแกน โอ ซี อาร์ หรือว่าอ่านข้อความในรูปภาพนะครับ เริ่มต้นนะครับปลดล็อกโทรศัพท์ก่อน
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนอหนู
หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับนำไฟล์รูปภาพนะครับมาทำการอ่านข้อความในรูปภาพนะครับ
ไม่มีลิงก์ถัดไปไม่มีลิงก์
ผมจะไปที่
News.
ไลน์แล้วกันเนาะ
New.
การตั้ง
Call announcer. Vidmer. No go. Clubhouse. Master record. Rose call.
ไม่รู้ว่าชัดเจนหรือเปล่านะครับ
Lazada.
เครื่องตรวจการเข้า
True Money.
ไลน์ผมอยู่ไหน
Talkmobile. C H eight. It Studio. Shopee. Zoom. seven eleven. Skip ads.
เยอะมากครับแอป
Line.
มีการแจ้ง
เจอไลน์แล้วนะครับ เข้าไปที่ไลน์
Line.
นะครับ เข้าไปที่ไลน์เสร็จแล้วนะครับ
ทำให้ส่งเสียง
ไปที่
ปุ่ม สร้างการประชุม
ไปที่
ปุ่ม ค้นหา
คน
Main tab search bar.
ที่ส่งมานะครับอาจจะเป็นกลุ่มหรือว่าเป็น
Line. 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 Thumbnail.
นัดวัดยติรัตน
อะไร อ่าผมออกไปตรงนี้เพราะว่าผมส่งเข้ามาแล้วนะครับ
ช่องแก้ไข ไม่อยู่ในราย
History
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
R.
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบส่งต่อปุ่ม
ว่า รูปนี้นะครับเป็นรูปอะไรนะครับ
ไฟล์แนบ รูป
อ่ะผมแนะนำว่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะครับเห็นหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าในรูปนี้มันคือรูปอะไร
ส่งไฟล์แนบรูป
เพราะว่ามันไม่บอก บอกแค่ว่าไฟล์แนบรูปใช่ไหม
โปรไฟล์ของ ไฟล์แนบรูป
นะครับ ทีนี้เราจะกดแชร์ตรงนี้ได้ไหมส่งต่อตรงนี้ก็ได้ครับ
ส่งต่อ
แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะอ่านเป็นข้อความให้ให้ให้เรานะครับ ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาส่งมาเนี่ยมันมีข้อความว่าอะไรนะครับ เราไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาที่
ไฟล์แนบ รูป
ไฟล์แนบรูปตรงนี้นะครับ ใช้หนึ่งนิ้วเข้าไปเลย
Line.
ไม่อยู่ในรายการ
อ่ะหลังจากนั้นนะครับ ให้แตะมุมขวาล่างนะครับ แตะมุมขวาล่างนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อซ่อนรายละเอียดกลับปุ่ม
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยหรือนะครับหรือถ้าใครที่ถนัด
แต่สอง
ปัดซ้ายนะครับก็ปัดซ้ายมาเลย
กลับปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอ
หลังจากที่เอาผมย้อนกลับมาก่อน ย้อนกลับมาก่อนนะ
ณวัฒน์ยติรัตนกวีส่งต่อไฟล์แนบรูป
เข้าไปที่รูปภาพปุ๊บนะครับ
Line.
กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ปกติแล้วเนี่ย คำสั่งส่งต่อหรือว่าแชร์เนี่ยจะอยู่ท้ายๆนะครับ Android ก็สามารถที่จะ ปัดย้อนกลับมาได้เลย
If we can.
ย้อนปัดมาทางซ้ายนะครับ
ปุ่ม ดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลด
Line.
แชร์ปุ่ม
แชร์เห็นไหมครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางซ้ายได้เลยพอเจอแล้วก็เคาะเข้าไปเลยนะครับ
ปิด
Share top space.
อ่ะทีนี้ เราต้องการที่จะนำไปสแกนนะครับสแกน อักษรนะครับสแกนรูปภาพให้เป็นตัวอักษรนะครับเราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดมาทางซ้ายนะครับ เพื่อที่จะ
If we can.
แชร์ไปยังแอบอื่นอยู่ในรายการปิดแชร์ไปยังแอบอื่น
ไปที่แชร์ไปยังแอปอื่นนะครับ นี่นะครับ พอเจอแล้วก็ใช้หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งไป
แชร์ไม่อยู่ในรายการแชร์แชร์
นะครับ อ้าวได้แล้วนะครับทีนี้ใช้หนึ่งนิ้วปัดย้อนกลับมา
If we can.
เพื่อที่จะ
รายชื่อแอปแถวสามไรบันทึก
ไปที่ Google นะครับ
Line, line P, line. Google.
ค้นหารูปภาพ
เนี่ยนะครับเจอคำว่า
Google.
Google ค้นหารูปภาพตรงนี้นะครับใช้นิ้วเคาะเข้าไป
Vidma Recorder.
แอนแอ
คำแนะนำสำหรับแบตเตอรี่ไม่อยู่ในตารางกริด
น อ่ามาแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธี หนึ่งนิ้วปัดมาทางซ้าย
If we can.
นะครับหนึ่งนิ้ว ปัดมาทางซ้ายเพื่อที่จะ
Fat control. Ivident. thirty-seven point of more menu. Vidma unders. Ivident.
ให้มันอ่าน ให้ฟัง
nine point six of more menu. Vidma underscore.
อุ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อวาน
P B S card.
เนี่ยครับจะเป็นรายละเอียดนะครับ
เลือกแล้ว เลือกแล้ว
Ifrish.
จะเป็น
เลือกแล้ว
รายละเอียดว่า
รูปภาพเลือกแล้ววิการตั้งค่า
อะไรบ้างนะครับ
V I P.
อ่ะ
คำแนะนำสำหรับแบต
อุ้ยเยอะมากนะครับเนี่ย
V I P.
คำแนะนำสำหรับแบตเตอรี่
คำแนะนำสำหรับ แบตเตอรี่
V I P.
วี ไอ พี
การตั้งค่า
การตั้งค่า
เลือกแล้ววิดีโอแท็บหนึ่งจากสองรูปภาพแท็บสองเลือกแล้ว
คืออัน นี้
Upload recorder.
ปุ่ม
คือมันมันมัน
Ifrish.
ปุ่มเลือกแล้ว
จะเป็นรูปภาพที่ เป็น
Infomera review.
ปุ่มเลือกแล้ว
ที่ไม่ใช่ข้อความซะ
Ifrish.
ปุ่ม
มากกว่านะ ครับเนี่ยถ้าลักษณะนี้นะครับ
P B S card
เมื่อวานอยู่ในรายการ
ดังนั้นเนี่ย เราไม่เอาดีกว่าเรายกเลิกไปก่อนนะครับ เรา จะออกมา
Google Lens.
ราคาบ้านพักและ
เรากลับมาโฆษณา
Line.
แชร์ปุ่ม
โอเค
ลบปุ่ม
อ่ะ เรากลับมาก่อนเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นรูปภาพมากกว่า
ณวัฒน์ยติรัตนกวี ไฟล์แนบรูปอยู่ในโปรไฟล์ของ
โอเค เรารูปอื่นนะครับ เอารูปอื่น
Genester your own.
สิบสี่นาฬิกาสิบไฟล์แนบโปรไฟล์ไฟล์แนบรูป
ไม่รู้รูปอะไรเอา ทำเหมือนเดิมนะครับหนึ่งนิ้วเข้าเข้าไปที่รูปภาพนั้นๆนะครับ
Line.
กลับ
แล้วก็ปัดซ้าย มาหนึ่งนิ้วปัด
If we can.
ดาวน์โหลดแชร์
ซ้ายมานะครับหนึ่งนิ้วปัดซ้ายมาหาคำว่าแชร์แล้วก็เลือกคำว่า แชร์นะครับ
Share top space.
แล้วก็ ใช้หนึ่งนิ้ว
If we can.
แชร์ไปยัง
ปัดซ้ายมาอีกหามาที่แชร์ไปยังแอปอื่นนะครับ
บันทึกแชร์ไปยังแอบอื่น
อ่าหนึ่งนิ้วเลือกเข้าไปนะครับ
แชร์ไม่อยู่ในรายการ
ทีนี้ปัดซ้ายมาหาคำว่า
รายชื่อไม่มีลิงก์ไม่มีลิงก์ไม่มีลิงก์
แชร์ไปที่ Google นะครับอ้าว
แชร์ไม่อยู่ในตาราง
If we can.
รายชื่อแอปแท็บไรบันทึก
Line, line,
บันทึกไปที่ Google
line. Google.
ค้นหารูปภาพ
อ่า Google ค้นหารูปภาพนะครับหนึ่งนิ้วเคาะเลือกไป
Google Lens.
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าคิดถึงและห่วงใยขอให้มีความสุขกายสุขใจไม่อยู่ในตารางกริด
เนี่ยนะครับ
Region view.
ข้อความ
มุมบนซ้ายของพื้นที่ค้นหา
อ่า
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าคิดถึงและห่วงใยขอให้มีความสุขกาย
อ่าโอเค อันนี้คือข้อความที่เขาส่งมา
Line.
แชร์แต่สองครั้ง
นะผมจะไปดูข้อความอื่นแล้วกัน
นัดวัด
นะครับ
ไฟล์แนบส่งต่อปุ่มไฟล์แนบกล้องปุ่ม
สุดท้ายเลยนะครับรูปสุดท้ายอยู่ตรงไหน
ไฟล์ส่งต่อ
อ่ารูปนี้นะครับเอารูปสุดท้ายนะ
ไฟล์แนบ
เมื่อสักครู่นี้มี
Line.
กลับปุ่มไม่อยู่
สามรูปนะครับ ก็ปัดมา
If we can.
ดาวน์โหลดปุ่มแชร์ปุ่ม
ปึ๊บอีกสักรูปหนึ่ง
ปิด
Share top space.
อ่าปัดซ้ายมา
If we can.
แชร์ไปยังแอป
แชร์ไปยังแอปอื่นเลือกไป
แชร์ไม่อยู่ในรายการ
If we can.
รายชื่อไม่ไม่มีลิงก์ก่อนไม่มีลิงก์ไม่มีลิงก์แชร์สมัครงานรวมคน
แล้วก็ไป เลือก อันนี้จะเยอะละ
แชร์
Line.
แถวสองยุ
นะครับ
Google.
ค้นหารูปภาพ
Google ค้นหารูปภาพนะครับ เลือกไป
Google Lens. Asterisk C by Golf Course reserves the right to change at any time without prior notice.
โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็น
C P. Asterisk C by Golf Course reserves the right to change at any time without prior notice.
ภาษา อังกฤษใช่ไหมครับทีนี้
อยู่ในรายการ
นะครับ ทีนี้ว่าเราต้องการที่จะแปลด้วยดีกว่า
ภาพที่ตรงกันไม่อยู่ในรายแปลปุ่มอยู่ในรายการ
ดีไหมดีไหม อ่า มีคำว่าแปลไหมครับเห็นไหมครับ
ข้อความ
จะเจอคำว่าแปลใช้หนึ่งนิ้วนะครับ
แปลปุ่ม ข้อความคัดลอกข้อความ
แตะแตะตรงมุม
คัดลอก
มุมล่างนะครับ
อยู่ในรายการ
มุมขวาล่างจะเจอคำว่าอยู่ในรายการแล้วหนึ่งนิ้วปัดซ้ายมา
ภาพที่ตรงกันแปล
แปลนะครับเอาแปลไปเลย
อยู่ในรายการ กำลังค้นหาผลดอกจันสนามกอล์ฟซีพายขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าจุลภาคไม่อยู่ในรายการ
ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็คือเขาจะแปลมาให้เลยนะครับ
สนาม
เห็นไหม ทีนี้
ยุบแล้วข้อความแปลภาษาที่แปล
มันจะมี
ยุบแล้วเลือกทั้งหมดปุ่มอยู่ในรายการ
ปัดขวามานะครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาจะ
ฟังข้อความที่เลือกปุ่ม
ได้ได้ยินคำว่าฟังข้อความนะครับ
ฟัง
แล้วก็เลือกหนึ่ง
ดอกจันสนามกอล์ฟซีพายขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องแจ้งให้เก้าร้อยแปดสิบแปด
สนามกอล์ฟซีแปน สุดคุ้ม แพ็กเกจออกรอบ สิบแปด หลุม แพ็กเกจท้องถิ่น
นะ
สิบห้า พฤษภาคม สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาท ท่านกรีนฟรีแคดดี้บวก
โอเค
ศูนย์เก้าศูนย์
รถเข็นบวกฟรีอาหารหนึ่ง
อันนี้คือเขาโฆษณาสนามกอล์ฟนะครับ ข้อความที่เขาส่งมาให้
สอบถาม
ยุบแล้ว
นะครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมและ
ภาษาที่แปล
ทีนี้
สำรองที่นั่งโทร
ภาษาต้นฉบับ
ถ้า
ศูนย์สาม
ค้นหาตัวเลือก
สมมุติว่า
สองหกห้า
เพิ่มเติม
เราต้องการที่จะเอาไป
ห้าเก้าแปดแปด ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
อ่าหยุดก่อน
ตัว
แปด
หยุดก่อน
เลือกเพิ่มเติมค้นหารูปภาษาต้น
หกหกสามสี่เจ็ด ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
ภาษาที่แปล
ดอท ซีพายดอท
อ่า
ยุบแล้วข้อความ
โคดอท ทีเอชเอส
ยุบแล้ว
เอ ซีตินารีฟรี
เลือกทั้งหมด สนามไม่มีลิงก์
โอเคโอเคนะครับ
คัดลอกข้อความที่เลือกปุ่ม
ทีนี้ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ
ภาษาที่แปลไทยปุ่มภาษาต้นฉบับค้นหารูปภาพตัวเลือกเพิ่มเติม
คัดลอกข้อความเหล่านี้นะครับ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วนะครับใช้หนึ่ง นิ้ว
Google Lens.
ปัดขวามา
ภาษาต้น
ปัดขวามา
ภาษา
ปัดขวามา
คัดลอกข้อความที่เลือกปุ่มอยู่ในรายการ
คัดลอกข้อความที่เลือก เมื่อสักครู่นี้ผมได้เลือกข้อความไปแล้ว
คัดลอก
นะครับ
คัดลอกไปยังคอมพิวเตอร์
มันก็จะมี
ฟังข้อความที่เลือกปุ่ม
เนี่ยฟังข้อความที่เลือกเนี่ยครับแล้วก็มีคัดลอก
ฟังค้นหาข้อความที่ ฟังข้อความ คัดลอกข้อความที่เลือกปุ่ม
นะครับข้อคัดลอกข้อความที่เลือกแล้วก็หนึ่งนิ้วข้อสองครั้งเพื่อคัดลอกไป
คัดลอกไปยังคีย์บอร์ดตรการันดอแล้ว
อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมา
Line.
แชร์ปุ่มไม่อยู่ในราย
ทีนี้เราต้องการที่จะ
ดาวน์โหลดปุ่ม
วางข้อความนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคัดลอกมาแล้ว
นัดวัดยติระ
เราก็ไปที่
ไฟล์แนบรูป
ช่องป้อนนะครับ
ส่งต่อไฟล์แนบกล้อง
นะปัดขวาไปปัดขวาไป
รูปช่องแก้ไขเลือกช่องแก้ไข
ช่องแก้ไข เปิดช่องแก้ไข ขึ้นมาฟอร์มโหมดขึ้น
Showing recently copied or captured content as candidate.
มา ทีนี้แตะข้างบน
ตัวพิมพ์ใหญ่
W.
กล้องปุ่มนัดวัด สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกรูปกล้องปุ่ม
นี่นะครับ เห็นไหม
ไฟล์แนบรูป
ครับ
สนามกอล์ฟซีแปนสุดคุ้มแพ็กเกจอบรอบ สิบแปด หลุมแพ็กเกจท้องถิ่นวันที่ สิบห้าพฤษภาคมสามถึงกรกฎาคม
อันนี้คือ อันนี้คือเดี๋ยวผมต้องต้องบอกก่อนครับ
Open features menu.
ผมใช้แป้นพิมพ์ของ Gboard นะครับ คือของ Google นะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา Copy ข้อความมานะครับ Copy ข้อความมาไม่รู้เห็นหรือเปล่านะกล้องเนาะทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามีการ clipboard มาเนี่ยนะครับ clipboard มาเนี่ยเวลาเรามาตรงช่องแป้นพิมพ์เนี่ยไอ้ clipboard เนี่ยมันจะขึ้นเสนอมาให้เราเอง
กำลังแก้ไข ช่องแก้ไขไม่อยู่ในรายการเลือกสติกเกอร์
เนี่ยนะครับ
บันทึกเสียง
โดยที่
If we can.
บัน
นะครับ
If we can.
โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์
กำลังแก้ไข ช่องแก้ไข
นะฮะ
สนามกอล์ฟซีแปนสุดคุ้มแพ็กเกจอบรอบ
เนี่ยนะครับ
สิบแปดหลุมแพ็กเกจท้องถิ่นวันที่สิบห้าพฤษภาคมสามถึง
ทำยังไงนะครับทำไงก็คือใช้หนึ่งนิ้วแตะตรง
ไฟล์แนบรูปอยู่ในรายการ
กลางหน้าจอมันจะบอกไฟล์แนบอะไรก็แล้วแต่ลากค่อยๆลากนิ้วลงมา
กำลังแก้ไขช่องแก้ไขไม่อยู่ในรายการ
จะเจอกล้องแก้ไขแล้วก็ลากนิ้วลงมา
สนามกอล์ฟซีแปนสุดคุ้มแพ็กเกจอบรอบ
เนี่ยเห็นไหมครับ
สิบแปด หลุมแพ็กเกจท้องถิ่นวันที่
อ่า
สิบห้า
เราสามารถที่จะเคาะตรงนี้เพื่อวางได้เลย
พฤษภาคมสาม ถึงกรกฎาคม สองพันยี่สิบ สนามกอล์ฟซีแปนสุดเลือกสติ๊กกำลังแก้ไข
เรียบร้อย
สนามกอล์ฟซีแปนสุดคุ้ม
นะเห็นไหมครับ
เลือกสติกเกอร์และอีโมจิปุ่ม
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราที่จะส่งต่อให้ใครเอาลองส่งดูก็ได้
Send.
เอา send ไปเลยนะครับปึ๊บ
Showing alphabet Q W.
สนามกอล์ฟซีแปด
นะไปละ
History
นะครับ
สนามกอล์ฟซีแปนสุดคุ้มแพ็กเกจ
เรียบร้อย
แสดงเมนูบวกปุ่มกล้องรูปและวิดีโอปุ่มให้อยู่ในรายการสนามกอล์ฟ
ก็คือมันมันง่ายมากๆนะครับ ได้ทั้งแปล แล้วก็
History oblique target.
ได้ทั้งทำเป็น clipboard นำข้อความที่มันแปลเสร็จแล้วเนี่ยส่งต่อได้อีกต่างหากนะครับ นี่คือข้อดีของอ่านี่คือข้อดีของการใช้งาน Android นะครับ ซึ่ง เอ ไอ เขาอัจฉริยะมากๆนะครับใน Android สิบเอ็ด นะครับ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยลองไปฝึกลองไปเรียนรู้นะครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่นำมาเสนอ อี พี นี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การนำเอาข้อความหรือว่ารูปภาพที่เพื่อนๆส่งมานะครับ แล้วนำไปแปลงให้เป็นรูปภาพ นอกจากที่จะแปลงข้อความในรูปภาพได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะคัดลอกเพื่อนำไปวางส่งต่อให้กับบุคคลอื่นได้ด้วย และสามารถที่จะแปลภาษาได้ด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมครับ กับ เอ ไอ Android คนตาบอดใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android ไม่ยากอย่างที่คิด ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ